พี่พูดแหละ
วันนี้จะมาติดตั้งกล้อง CarPlay Box นะครับ กับรถ รถอะไรนะ
Ora Good Cat
Ora Good Cat นะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็คือเสียบสายให้สุด แล้วก็เอาสายไปเสียบตรงช่องที่เป็นโทรศัพท์นะครับ เสียบเสร็จปุ๊บ ก็ดูไฟถ้าไฟกระพริบก็รอครับ รอที่หน้าจอสักพักเดี๋ยวเขาก็จะบูตเครื่องขึ้นมา โอเคเข้ามาแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้เป็นการติดตั้งครั้งแรกมันจะช้านิดนึงครับผม เสร็จแล้วเราสามารถดู YouTube ได้นะครับ ตัวนี้ลง YouTube อ่าเถื่อนแบบไม่มีโฆษณาให้ ตอนนี้เจ้าของรถติดฟิล์มหนาไป เน็ตเลยช้า โอเค เรียบร้อย ตัวนี้ YouTube ไม่มีโฆษณาครับ ดูข้างล่างไม่มีโฆษณาเลย
บหัวใจ
ครับ เสร็จแล้วก็แบ่งสองหน้าจอได้ครับ สองหน้าจอ เอ่อแมปตรงนี้ครับ โอเค อันนี้สามารถแบ่งสองหน้าจอได้
บ่เห็นเจ้า
ครับ
โอ้โอ้ตกใจ
Netflix
อ่า เครื่องนี้ดู Netflix ก็ได้นะครับ
เพราะฉันไม่อยากให้น้องสาวฉันต้องตกนรกแบบนั้น คุณว่าไหม
โอเค ดู Netflix ได้
แต่แน่นอนฉันดูเหมือนกับผู้หญิงบ้าๆที่ขี้หึงที่กล่าวหาใส่ความเขาแบบผิด
แล้วก็ สามารถดูทีวีออนไลน์ได้ด้วยนะครับ เป็นของ เอ ไอ เอส Play รีวิว ช่องไหนดีวะ ช่องแปดเลย แต่เน็ตช้ามากนะ มา มาใครไม่มา <laughs> มาตัวแสงเลย
มาตัวแรงซะแล้ว
เออตัวแรงเลย
โอเค
โอเคมีอยู่แค่นี้ที่ดูได้
ครับ
แล้วก็มี
แล้วแต่การใช้งานเลย
การใช้งานครับผม
ครับ
รีวิวเท่านี้ครับ